รถไถดัดแปลงครับ ลงทุนเท่าไหร่นี่หัวหน้านี่ เฮ็ดไปเนี่ย เฮ็ดเอง ออกแบบเองเลย ป๊าด ตัดส่วนหางนะครับ ตัดส่วนหางแล้วก็เชื่อมต่อเป็นคล้ายกับแฮนด์รถจักรยานมอไซค์ ตอนจะเลี้ยวก็กำเบรก ได้ตั้งฉากได้วะเนี่ย เลี้ยวตั้งฉากได้วะ 90 องศาได้วะ
ได้
โอ้
จอดสุดเลยล่ะ ทางแคบ
วงเลี้ยว วงเลี้ยวเกือบ 90 องศา เกือบตั้งฉากได้ รถไถแต่งนะครับ กำเลี้ยว กำเลี้ยวก็เลี้ยวได้ประมาณนี้ ต้องกำเลี้ยวนะครับ เฉพาะที่เฮ็ดนี่หมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย นี่แหละแต่งตัด ตัดแล้วก็มาเฮ็ดใส่เนี่ย
บ่ลงทุนหลายหรอก เอาของเก่า หาไปหาเหล็กเก่ามาเฮ็ด
แต่ออกแบบเองเฮ็ดเองเลย หมดไปเท่าไหร่อ๋อ
ผู้นี้ก็เอาของเก่าโค้งดากกันมา
เออ เออ เท่าไหร่
วาง 1,000 กว่าบาทนี่ละมั้ง
ปาด
แต่ว่าอันนี้แพงอยู่นี่
เสียบักคักเลย
อันนี้เบิดหมื่นกว่าบาทเนาะ
ไอ้รถส่วนข้างหลังเนี่ย
เนี่ย อีเทรลเลอร์เนี่ย
เฮ็ดเองหมดคือเก่า
เฮ็ดเองหมด
โอ้ หมื่นกว่าครับ อ๋อ โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดี ออกแบบดีทุกมื้อนี่ เป็นวิวัฒนาการ <laughs> ของภูมิปัญญาชาวบ้านดัดแปลง
เดี๋ยวมาเฮ็ดซอยรถมา
เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ